อืม
จะของใส่ผ้า จะของใส่ผ้า
ไปยังได้อีกเลย <chuckles> เออมาเกย อืม
อ่ะอุ้มเอา
ชาเมียน นี
จ้า
่
จ้ากันจ้ากัน
ตาสวยก่อนนะ
จ้าสวย
แค่แค่มินมายายเข้าสางนะคะ
<chuckles>
ควร มีมีระวังมันลื่นเนอะ แม่ น้ำเอายาลงนี่ได้บ่
ยายออมเอ้ยมากินได้บัดนี้
เออ
ไอ้เงี้ยคุณ
เกือบเสีย
ถ้าพงศกรยังไม่ได้มีวาสนาได้กินได้ปลาย่าง
เมียน
เออ
เม
เออี
ยน
เออ
ยายเมียนผันพร
อีหยังบานนี่ สี่ไปใส่รถเพิ่นเห็นหยังรถยายอือติดน่ะน่ะ
นายประยุนผันพร นายคำปูนผันพร กินน้ำกันเด้อ
ตาท้ายมากเพราะ
อย่ามือนเด้อหลานบ่ได้มาเยี่ยม
เมียน
นั่นเดินมาบ้านแล้วนะ จะจะจะ จะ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 โอ๊ยมันลงมาเลย หน้า <laughs> หน้าขาวมาก
หน้า อืม
ขาวมากเลย
หน้าออร่ามากเลย
ขาว ขาวเหมือนอาเทพกับอาไมเลย ขาวมาก
อืม
จะของใส่ผ้า จะของใส่ผ้า
ทางทางดีๆแล้วพวดมึงรถนะ
ไปยังได้อีกเลย <chuckles> เออมาเกย อืม
อ่ะอุ้มเอา เอาอุ้มเอา
อ่าบ่ไปน้ำเอื่อยสมบัติ
ของนี่น้องอายเปิดรถเนี่ย
อืม
โอ้
จะสิเอาจะสิไปไป
มันบ่แม่นรถเฮานี่น่ะน้อง
อยากอาจารย์ที่แต่งตัวมากอัน กับ